สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม VALORANT part ที่หนึ่งนะ ของปีใหม่เอาละครับไม่รอช้ารับชมกันเลย
There is no retreat. Not when annihilation is at stake.
โอเคครับ
This is our day.
มาถึงก็เข้ามาก็นะ ยอมรับเลยว่าคลิปแรกดูทุเรศมาก เอาคลิปที่สองไปแทนแล้วกัน คลิปแรกของผมแบบบอกไม่ถูก บอกไม่ถูกจริงๆ
I have the spike.
I dropped the spike.
ให้เพื่อนนำครับ
Deleted. Ah.
อือหือพลาดเองครับ ยิงโดนสองนัด เขายิงโดนสี่สองต่อสาม
One enemy remaining.
ลูกมืด
Were barely worth the effort.
ชนะแบบงงๆ เกมสอง เอาแบบรวดเร็วไวๆ
I need this.
ปืนนี้ไม่สามารถคลิกรัวๆได้ครับ คลิกรัวๆแล้วมันรู้สึกปืนดีบอะ
I need this.
There.
จะไปทางนี้อ่ะ
Satchel out.
Last player standing.
เพื่อนเราผ่านไปได้ทำไมเราผ่านไปไม่ได้เนี่ย เจอยิงทีหน้าคว่ำเลย
Enemy down. Toxin screen down.
เข้าศีรษะแต่ไม่แห้ง เกมสองแพ้ไปครับ
My priority is their suffering.
อย่างรวดเร็วและทันใจ
Can I get a drop?
ไม่รู้ว่าไม่เอาระเบิด บอกอย่างเดียว ว่าฉันไม่เอา ถ้ายิงเล่นแล้วลูกศูนย์ใกล้หมดก็คลิกขวา
Leave no trace of them.
คลิกขวาคืนเงิน โอ้โห
One enemy remaining. Last player standing.
โอ้โห
Found them.
หนึ่งหนึ่ง ยังไง ไม่รู้อะผมว่าปืนไหนก็เหมือนกันหมดอะ ไหนลองปืนนี้ดูดิ ลองใช้ปืนนี้ดูก็ได้ ลองใช้ปืนนี้ดูก็ได้ครับ แต่ไอเวลาเล็งอะจะยิงออกทีละสามนัด ให้ทำไมอะ
Reloading.
ผมไม่รับของจากคนแปลกหน้าครับ
I dropped the spike.
I have retrieved the spike.
What?
There they are. Reloading. Right here.
Satchel out.
เพื่อนเหรอ
Take flight.
Reloading.
My eyes are better than yours.
Watching here.
Planted the spike.
Enemy spotted.
One enemy remaining.
Go here.
กี้ระวังเบิดแล้วใช่ไหม วางแล้วใช่ไหม
None of my stuff has malfunctioned yet.
ตะเกีย ระวังแล้วใช่ไหม
Can we celebrate that?
ปืนเนี้ยคลิกรัวๆ เออเนี้ยตรงแต่เนี้ย เนี่ยปืนเนี้ย เนี่ยมันดีบขึ้นไวมากเลยอะ ว่าปืนนี้ดีกว่า
Take flight.
Reloading.
ย่องไปดีสุด
One enemy remaining. Last player standing.
โอ้โหเก่งเกิน คนนี้เก่งเกิน เก่งเกินไปแล้วครับ โอ้โห เก่งเกิน เก่งโคตรโคตรแต่ปืนของเล่นสวย ดีนะ
Stay alive. I want their life, not yours.
คนนี้เขา ซื้อยกเซตเลยหรือไงเนี่ย เห็นเขาเล่นแต่ปืนนี้กันไหนลองเล่นดูหน่อยสิ ไหนเขาลอง เขาลองปืนนี้ดูหน่อย เออ ลองใช้ปืนนี้ดูหน่อย
I need this.
Deploying drone.
Enemy spotted.
ไปกดคลิก กดคลิกซ้ายแล้วนะ
Reloading.
I am the hunter!
Reloading.
Nowhere to run!
Our spike carrier is killed.
I have the spike. Revealing area.
แข็งแข็งแกร่ง
One enemy remaining.
I hate moving to underground bunkers.
โอ้สวย สวยมาก ปืนสวย
As much as this world hurt me,
น่าอยากได้ปืนนี้นะ งบไม่มี
it's mine, and I will kill to defend it.
ไงเอาปืนนี้ไหมเพื่อน เอาป่ะ หรือไม่ เอาป่ะ โอเค ไม่เอา โอเค โอเค เข้าใจ เข้าใจ คนนี้ชื่ออะไรเนี่ย เอ ดูหน่อยสิ ชื่อเขาเลยเนี่ย
Revealing area.
Die.
You will not kill my ally.
Last player standing.
<laughs> โอ้ยรถเยอะอยู่นะ อ๋อเท่อะ ไม่ใช่เว้ยอันนี้ปืนอะไรเนี่ย ปืนอวกาศเหรอ เท่เท่ ไม่รู้อะคลิปนี้เอาแค่ความเท่ของปืนก็พอ นี่ครับลองเล่นปืนนี้ดูบ้าง ปืนนี้สามนัดแรกจะตรง คนจริงปะเนี่ย
Go get 'em. Satchel out. Cutting their vision.
เพื่อนก็ย่องอย่างดี
Last player standing. Flawless.
หายไวเหมือนกันนะ ทีมผมเนี่ยหายไว ต้นไม้ครับ รู้สึกเศร้าเหมือนมีใครโยนทิ้งระเบิดไว้ด้านหลัง ชื่อเขาจริงเหรอ ตอนนี้ผมลังงงครับว่าชื่อเขาจริงเหรอ มันเขียนว่าชื่อ จริงเหรอ จริงดิ
Bomb buddy out.
รอครับ
Right here. Deploying drone.
Where is everyone hiding?
โอ้โห โทษทีเลือดเหลือห้าเลยไม่กล้าบวก
Right here.
Thirty seconds left.
Die.
One enemy remaining.
One down.
Ten seconds left.
Spike planted.
ระแวงอะเนี่ย เงียบนี้ก็คือใช้สมาธิครับ จริงจัง
Last player standing.
พิมพ์ไงวะเนี่ย
Shock dart.
<laughs> เพราะว่า พูดง่ายผมได้กดลบไงครับ
They're just batteries,
เมื่อกี้รีบพิมพ์เกิน
and I need a recharge.
เก่งแท้ เพื่อนเรานี่เก่งแท้ เก่งมากเลยด้วย คราวนี้มันจะเล่นปืนอะไรดีนะ ตะกี้เราแตะปืนนี้ห่วยแตกมากเลย พอเราแตะปืนนี้โคตรโหด ขัดใจ อืม ให้เราพูดนี้เสียงรอดไปไหมเนี่ย เสียงรอดช่วยขยักหน้าหน่อย ไม่ขยักหน้า สุดยอด
Last player standing.
เอายิงไปแล้วนะ
Dead. Poison orb emitting.
ผมจำได้ผมยิงไปแล้วนะ สงสัยนิ้วยังไม่ไวพอ อ๋อ
Poison's off.
สี่สิบวิ
One enemy remaining.
What a way to die. I have the spike.
การเปลี่ยน ปืนนะเท่มากเลย
Thirty seconds left.
You only thought that was close.
<laughs> อ๋อ นี่นี่เอง ถูกจับลงหลุม เออ เกมแรกผมนี่ โอ้โห ทรมาน ไหนขอลองเล่นดูหน่อยนะ นะเพื่อน ผมขอลองเล่นสไนป์ดูหน่อย เพื่อนในเกมอ่ะ ขอนะ ขอสักตา
Isolate and exterminate.
Oh, this is a nice spot.
Satchel out.
ประเด็นอะเราสไนด์ด้วย
Spike planted.
Nowhere to run!
<laughs> จะร้องไห้แล้ว
Shock dart.
One enemy remaining.
นัดแรกไม่โดน อันนี้เพื่อนจะเก็บมาให้เรา ไหม
Last round in the half.
เก็บมาให้ สินะ
Can't take anything with us after this.
Gun here.
Go for broke.
เพื่อนเก็บมาให้ ต้องขอบคุณ เอาใหม่เอาใหม่ตะกี้เราไม่ได้ซื้อ ปืนพกไปไง
Going B. Going C.
เออ
Going A. Going B.
Apologies.
กด A B เลยไหมล่ะ โห ยังอยู่ที่สามได้ไงเนี่ย
Hold them under.
อะไร เนี่ย ปืนของคนนี้แง่เลย ระแวงก็ระแวงฮันนะ
Satchel out.
The hunt begins.
Last player standing.
เออ ไม่น่าเล่น snipe อ่ะ ไม่น่าเล่นอ่ะ หมายถึงตัวเองอ่ะ ไม่น่าเล่น snipe เลยเนี่ย
Switching sides.
Don't have a single life worth saving.
เล่น snipe เพื่ออะไร ฮะ คิดจะเก่งเหรอ คิดว่าไปโชว์เหนือเหรอ snipe เก็บห้าตัวเหรอ คิดงั้นเหรอ คุยกับตัวเองครับ อย่าไปสนเลย กล้วยเลยเนี่ย กล้วยสองพันเท่าไหร่เนี่ย โห หลอดไฟสุดยอดเลย หลอดไฟดำนะ แต่ไฟสว่างได้ไง ดู บอกเลยปืนพกเนี่ยผมเซียน อะไรเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามยิงทิ้งได้ไหมเนี่ย ยิงทิ้งได้ก็ perfect เดี๋ยวเพื่อน โอ้ยเก่งแท้เหมือนรู้ว่าอยู่ไหนอะหันมายิงเหมือนรู้
Spike planted.
Caution here.
Last player standing.
เหมือนปืนมันช้าๆไงไม่รู้ว่าปืนที่เขาใช้ตะกี้หรือเป็นเพราะ skin ปืนเขายิงช้ามากเลยตะกี้ตะกี้เขากดยิงรัวนะแตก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 รู้สึกมันช้าช้า
There.
skin ไม่ถูกใจ แต่ skin ปืนอื่นอะถูกใจ ผมหัวนัดเดียวโดดๆเลย
Switching sides.
First.
Match point.
โอเคครับ match point ผมรู้สึกตัวเองห่วยแตกมากเลย
Reloading. Reloading.
เขายิงอะไรของเขาเนี่ย
That goes there.
Go get him. There.
ก็ไปนู้น ถ้าตานี้แพ้ก็คือแพ้ครับ
Reloading. There.
Careful now.
น่ากลัวทั้งนั้น
Last player standing. Thirty seconds left.
Camera taken out.
Spike planted. One enemy remaining.
แพ
Attackers win.
้ ขอโทษ โอเค ผมพาทีมแพ้ครับ แล้วครับช่วยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย